สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะเรามาเจอกันนะคะ ในการดูภาพรวมในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2567 นะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เวลานี้ นะคะ ในเรื่องของภาพรวมที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเขาเป็นในเรื่องของเลือดนักสู้อยู่แล้วนะคะ คุณมีในเรื่องของความสู้ความลุยนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำมีในเรื่องของความมั่นใจ แต่ถามว่ามันจะมีอะไรแขวนไปบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องไหนที่เราจะต้องดูเป็นพิเศษ หรือว่าเรื่องไหนที่มันโดดเด่นนะคะ จะได้เสริมความมั่นใจของเราในการทำสิ่งใดสิ่งนั้นนะคะ คราวนี้นะต้องย้ำกันก่อนนะคะ ว่าในการทำนายคลิปนี้เนี่ยปิ๊งไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยอ่ะนั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำของเรานั่นเองค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งอยู่เสมอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ เหมือนเดิมเลยทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12เรียบร้อยแล้วนะคะ 12 ใบสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 17 สิงหานะคะ ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนขอโทษค่ะ 17 กันยานะคะ ขอย้ำอีกรอบนึง 17 สิงหาถึงวันที่ 17 กันยา แต่ถ้าเกิดใครนะคะ รู้ลัคนาตัวเองอยากดูรูปแบบลัคนาก็สามารถดูได้ มา ดูนิดหนึ่งอะไรเนี่ยเครียดอะไร ตโน กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะ ใบแรกอาจจะดูดุเดือดไปสักหน่อยนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เครียดอะไรเอ่ยนะคะไพ่ขึ้นมาอาการหนักเลยนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะของเราเนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันมีในเรื่องของความคิดมากแล้วก็วิตกกังวลนะคะคือเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนธาตุไฟนะคะแล้วก็ในเรื่องของรหัสนะคะดาวประจำของราศีหรือว่าลัคนาเนี่ยก็คือมีดาวอาทิตย์อยู่การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีความคาดหวังหรือว่าตั้งใจเนี่ยให้มันแบบรวดเร็วหรือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ใจต้องการแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นักนะคะชีวิตมันก็แค่นี้นะบางทีเราคาดหวังอะไรมากเกินไปเนี่ย มันก็จะสร้างความกดดันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุข ปิ๊งค่อนข้างที่จะเหมือนกับให้ความสำคัญตรงนี้เนาะบางคนเนี่ยนะคะอยากจะหาเงินแต่ถ้าเกิดเราหาไปด้วยความเครียดเนี่ยมันเหมือนกับเราตายทั้งเป็นอะนะคะซึ่งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในช่วงนี้ก็คือจะมีในเรื่องของอาการเป็นแบบนี้นะคะพอเครียดปุ๊บก็อ่ะนอยจิตตกนะคะไม่อยากทำอะไรคือคุณมีความเข้มแข็งแต่ในช่วงเวลาที่คุณเปราะบางเนี่ยคุณก็เปราะบางซะเหลือเกินแล้วก็ตอนนี้เนี่ยภาวะอารมณ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเรื่องราวบางอย่างนะคะที่คุณไม่สามารถที่จะพูดหรือแชร์กับใครได้นะคะคือมันมีในเรื่องของความทุกข์นะบางเรื่องที่นี้จะไปทุกข์เรื่องไหนอ่ะขอดูตำแหน่งวินาศก่อนเลยนะคะมันเกี่ยวกับการที่คุณคาดหวังในตัวเองเนี่ย คุณอาจจะคาดหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับตัวเองแล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยทำแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จหรือมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจนะคะในเรื่องของความพยายามความตั้งใจเนี่ยปิ๊งมองว่าดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของโอกาสแล้วก็จังหวะของชีวิตเนี่ยเราอาจจะต้องรอนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับฝนตกนะคะเดี๋ยวพอฟ้าสว่าง ทุกอย่างก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะมีสติเยอะๆจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องราวอื่นๆที่มันดีนะคะนอกเหนือจากในเรื่องที่แบบเป็นอารมณ์ความรู้สึกของคุณเพราะว่าเวลาตอนที่คุณน้อยคุณจิตตกเนี่ยสิ่งที่มันดีคืออย่างน้อยคุณยังมีกัลยาณมิตรที่ดียังมีเพื่อนที่ดีคอย support คุณนะคะเพราะว่าตำแหน่งเพื่อนเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมคะ คุณยังมีคนที่อยู่เคียงข้างที่พร้อม support ทีนี้คนที่เขา support คุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยแล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณเสมอ ไอ้คำว่าสิ่งดีๆหรือการหยิบยื่นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาแค่แบบพยายามที่จะปลอบประโลมคุณปลอบใจคุณหรือว่าพูดว่าสู้ๆนะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะเขาก็จะหาแนวทางนะคะหรือว่าในเรื่องของการที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำต่างๆทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของพลังใจเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้ก็คือจะต้องได้รับในเรื่องของการ cheer up จากคนรอบข้างต้องรับในเรื่องของแบบอารมณ์นะคะในเรื่องของการที่มีพลังบวกเติมเต็มเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นตัวคุณเองเนี่ยคุณจะพึ่งตัวเองหรือว่าคุณแบบพยายามที่จะแบบหาทางออกให้แบบตัวเองรู้สึกดีขึ้นด้วยตัวเองยิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยมันยิ่งเฉามันยิ่งแย่นะก็ต้องออกไปเจอเพื่อนออกไปเจอสังคมถึงแม้ตำแหน่งตัวตนความรู้สึกของคุณคุณยังไม่อยากเจอใครคุณยังแบบอยากจะอยู่กับตัวเองเงียบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเวลาตอนที่คุณเจอเพื่อนเนี่ยคุณสังเกตแล้วกันมีกัลยาณมิตรที่ดีบางทีเราก็จะเหมือนกับไปกินข้าวได้มีการพูดคุยกันแบบเนี้ย ปิ๊งมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะคะเอาตรงนี้มาดีกว่านะคะคุณโชคดีกว่าคนอื่นมากๆเลยเพราะว่าคุณเนี่ยมีแต่คนที่ดีๆเนี่ยอยู่เคียงข้างแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องระวังถ้าเกิดมองในมุมกลับกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยในเรื่องของความที่ว่าตัวคุณเองเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะคะบางทีคุณก็อาจจะเหมือนกับอยากจะ support ช่วยเพื่อนอยู่ตลอดเวลานะคะจนกลายเป็นว่ามันเหมือนกับมันเป็นภาระทางใจอ่ะคือเราก็หวังดีนี่แหละแต่ว่าบางทีบางอย่างเหมือนกับเราอยากจะให้เขานะคะแนะนำเขาอย่างเงี้ยบอกกับเขาว่าทำตรงนู้นตรงนี้นะคะไอ้ความหวังดีของเราเนี่ยเจตนาตั้งต้นของเราเนี่ยมันดีแต่ว่าจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของความอึดอัดใจคือในเรื่องของการคบหาในเรื่องของการมีเพื่อนเนี่ยเราอาจจะต้องมีในเรื่องของการเว้นระยะบางทีเราอยากจะชี้แนะให้กับเขาเพราะว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เองเขามั่นใจตัวเองอยู่แล้วบางทีนะคุณแบบมองเห็นคนอื่นคุณจะมองเห็นข้อผิดพลาดของเขาว่าเอ้ยต้องทำแบบนั้นแบบนี้เราหวังดีแต่ว่ากลายเป็นว่าคนที่เขาฟังแบบนี้เขาอาจจะรู้สึกกดดันนะคะก็ เอาแค่พอดีพอดีแล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งงานนะคะเรามาดูกันตำแหน่งงานเนี่ยตำแหน่งในเรื่องของการเจรจานะจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นหมายถึงอะไรถ้าเกิดคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพูดการเจรจาการใช้เสน่ห์วาทศิลป์อันนี้ดีมากๆเลย นะคะยิ่งคนที่เหมือนก็ต้องออกสังคมบ่อยๆเจอคนเยอะๆนะคะค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการทำงานได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะนอกเหนือจากนี้ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเนี่ยโดดเด่นคือโดยปกติแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งกันอยู่บ้างใช่ไหมคะแต่พอในเรื่องของ ในช่วงจังหวะนี้ในเดือนนี้เนี่ยเวลาตอนที่เราพูดหรือเราคุยกันเนี่ยกับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะอยู่ในทิศทางเดียวกันแนวคิดเดียวกันเป็นแบบนี้นะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะคะในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เนี่ยมันก็โดดเด่นคราวนี้มามองกลับกันเกี่ยวกับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะมันจะลงตัวมันจะลงล็อกอะงานมันจะไม่ค่อยมีความผิดพลาดนะคะในเดือนนี้จะเป็นไปตามที่คุณคิดคุณวางแผนแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยมีการทำงานโดยการที่มีหุ้นส่วนแบบนี้คนที่อยู่ลำดับเดียวกับคุณเนี่ยก็คือจะเหมือนกับ คิดตรงกันนะความคิดเห็นตรงกันแล้วก็พัฒนาในเรื่องของตัวธุรกิจเนี่ยให้ไปในทิศทางที่ดีด้วยแต่ว่าที่อาจจะเหมือนกับต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะคะสักนิดนึงก็คือในเรื่องของตำแหน่งลูกน้องหรือว่าบริวารนั่นเองนะคะถ้าเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ ในเรื่องของตำแหน่งบริวารเนี่ยบริวารคุณจะได้บริวารที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ขยายเพิ่มเติมละกันทีนี้พอบริวารไม่ค่อยเก่งบางทีคุณใช้ให้เขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทำแล้วแบบบางทีมันไม่ได้ดั่งใจอะ นึกออกมาแต่ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเขาแบบว่าไม่ได้เต็มที่นะคะแต่ว่าเขาเต็มที่แล้วแหละ แต่ว่าบางทีความสามารถของเขาเนี่ยมันอาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้นส่วนคนที่มีลูกมีหลานนะช่วงนี้ก็คือลูกหลานเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความดื้อนะคะดื้อมากๆเลยยิ่งถ้าเกิดบางคนเนี่ยมีลูกที่แบบช่วงแบบเริ่มโตแล้วนะคะหรือว่าเข้าสู่วัยรุ่นแล้วแบบเนี้ยเขาจะค่อนข้างที่จะต่อต้านฉะนั้นเวลาตอนที่เราสื่อสารหรือเราพูดคุยกับเขาแบบเนี้ยมันจะต้องเป็นการคุยด้วยเหตุและผลถ้าเกิดยิ่งคุณแบบบีบบังคับเขามากเท่าไหร่หรือคุณบอกเขาว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต่อต้านแล้วก็ยิ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหานะคะหรือว่าผิดใจกันมากขึ้น นอกเหนือจากนี้นะคะในเรื่องของตำแหน่งอริเรามาดูอริอีกหน่อยมีอริไหมล่ะ มีอริแน่นอนนะคะมีในเรื่องของการที่จะไปทะเลาะขัดแย้งหรือว่าไปไฟกับคนอื่น <laughs> อย่าไปทะเลาะกับใครละกันนะคะคือบางทีเนี่ยเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะหรือว่าเป็นเรื่องเก่าที่มันเหมือนกับว่ามีความผิดใจกันนะแล้วคุณอาจจะได้ยินจากใครมาอะไรแบบนี้พอคุณได้ยินมาปุ๊บเป็นยังไงคะคือตอนนี้ใครวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณไม่ได้เลยอะนะคะมันก็มองในได้สองมุมถ้าเกิดเขาพูดนะคะในมุมลบหรือว่าเขาพูดที่เป็นทำให้คุณเสียหายนะคะคุณจะมีวิธีการจัดการแบบไหนมองอย่างนี้ดีกว่านะแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันตอบโต้นะคุณอาจจะมีการตอบโต้หรือว่ามีการในเรื่องของการสื่อสารอะไรที่มันรุนแรงออกไปมันเลยทำให้ตัว คนอื่นเนี่ยเขาก็จะมองคุณไม่ดีไม่ได้หมายความว่า คนผิดมันจะดีเสมอไปนะคุณต้องฉลาดในเรื่องของการวางตัวนะคะเพราะว่าขึ้นมาอะไรคือตั้งแต่ตอนนี้แล้วเห็นไหมตำแหน่งวินาศเนี่ยเวลาคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับไปทะเลาะคนอื่นมีปัญหากับคนอื่นแบบเนี้ยตัวคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมากกว่าที่จะได้เปรียบ ฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินปิ๊งมองว่ายังพอถูไถไปได้นะคะทีนี้การเงินเนี่ยมันขึ้นมาคำว่าจับปลาสองมือมันก็มีทั้งในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะข้อดีก็คือว่าในเรื่องของการที่จะมีเงินเข้ามาตลอดเวลาแต่ข้อเสียเนี่ยก็กลายเป็นว่าเงินมันก็จะหลุดรั่วทีนี้ต้องวางแผน ในเรื่องของการใช้เงินสักหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย กิเลสมันเยอะนิดนึงนะคะอยากจะไปเที่ยวอยากจะเหมือนกับไปพักผ่อนนะคะหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรที่ตัวเองมีความสุขโดยแบบเสียเงินโดยใช้เหตุในเรื่องของบางอย่างคือมองในเรื่องของความสุขใจการหาเงินมาเราก็อยากใช้เงินเนี่ยมันถูกต้องแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของภาพอนาคตเนี่ยอยากจะให้มีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเก็บเงินไว้บ้างอ่ะขอขยายอีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะดูสิ <laughs> ให้ระวังหมดเงินไปกับการสังสรรค์การเที่ยวมันกลายเป็นว่าเวลาตอนกินตอนเที่ยวมันจะเต็มที่อ่ะแล้วเงินมันก็ไม่เหลือนะคะคือตัวคุณในช่วงนี้ก็คือใช้เงินเก่งอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังคือแบบบางคนนะคะอยากจะได้อะไรได้ของอะไรแบบนี้คุณก็บัดใจยับยั้งกิเลสไม่ได้นะเที่ยวก็เที่ยวเต็มที่ก็อยากได้อะไรก็อยากจะได้ของดีนะคะจากในเรื่องของตำแหน่งความคิดของคุณเนี่ยมันเหมือนกับเฮ้ยดูอันนี้แล้วอยากจะได้จังเลยแต่งบมันแบบไม่พออ่ะไม่เป็นไรละกันนะคะอ่ะยกตัวอย่าง iPhone รุ่นใหม่ ใจมันอยากจะได้นะคะโอ้ราคาสูงเหลือเกินเรามีแค่นี้เรามีแค่แบบ 20,000 iPhone มาสัก 40,000 แบบนี้เป็นยังไงมันก็จะไม่ได้อ่ะนะคะหมายถึงอะไรมีโอกาสที่จะได้แต่ว่ามันก็จะกลายเป็นมันเป็นหนี้สินนะคะต้องระงับกิเลสตัวเองมากๆเลยนะ ถ้าเกิดคุณระงับกิเลสตัวเองได้เนี่ยในเรื่องของการใช้เงินนะคะหรือว่าการบริหารเงินเนี่ยมันก็จะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคราวนี้อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะที่เราอาจจะต้องพูดถึงนิดนึงทำไมตำแหน่งพันธุมันเป็นอย่างนี้ล่ะนะเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของ ญาติพี่น้องปิ๊งมองว่าให้ระวังนะคะในเรื่องของปัญหาเก่าๆนะที่เคยมีปัญหากันสะสมกันมาตลอดเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะสร้างให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวของคุณเนี่ยมันอยู่ในทิศทางลบนะคะ อาจจะเป็นพฤติกรรมอะไรนะคะของคนเดิมๆนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของญาติพี่น้องบางคนที่สร้างปัญหามาให้มันก็จะกลายเป็นมีเรื่องจุกจิกอะไรเข้ามาแต่คราวนี้มันจะเป็นเรื่องจุกจิกอะไรที่แบบเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องนั้นก็ไม่เรื่องนั้นก็แบบยังเคลียร์ไม่เสร็จยังไม่จบเรื่องนี้มาใหม่อีกแล้วก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะฉะนั้นในเรื่องของตำแหน่งครอบครัวตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างความ ในเรื่องของความวุ่นวายใจให้กับคุณพอสมควรเลยนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็คือในเรื่องของตัวบรรยากาศเกี่ยวกับที่บ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะปล่อยปละละเลยในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านนะคะคำว่าดินพอกหางหมูแปลว่าอะไรคุณก็จะปล่อยจอยๆนะสกปรกทีนึงค่อยทำทีนึงอะไรแบบนี้นะคะก็ทำความสะอาดเรื่อยๆบ่อยๆนะคะรับพลังบวกถึงบอกนะปิ๊งจะย้ำอยู่เสมอเลยว่า หลักที่สำคัญนะคะในเรื่องของแบบฮวงจุ้ยหรือว่าสิ่งที่มันเป็นมงคลพลังงานบวกในบ้านเนี่ยคือคุณจะต้องแก้หรือคุณจะต้องเริ่มต้นจากการที่ทำให้บ้านสะอาดไม่ต้องไปมองว่ามันจะต้องวางตรงไหนเป็นแบบไหนนะคะแล้วยิ่งช่วงนี้เนาะกระแสของคนคือตื่นทำมาบ่อยเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นว่าเฮ้ยชีวิตมันง่ายขึ้นเลยแต่บางทีเราก็แค่แบบมองข้ามไปนะบางคนอ่ะยึดในเรื่องของหลักนั้นหลักนี้อย่างเงี้ยต้องวางของตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้หรืออะไรตรงนี้แบบเนี้ยนะคะมันเลยกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะแบบมีของเยอะเกินไปหรือว่าปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านพอเห็นปุ๊บนะเห็นของรกหรือเห็นบ้านไม่สะอาดแบบเนี้ยพลังลบมันก็เข้ามาหาตัวคุณทำให้เวลาตอนที่คุณอยู่บ้านเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกเหี่ยวเฉานะ ยิ่งคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านแบบเนี้ยอาจจะต้องมีการจัดบ้านมีการแบบขยับขยายทำความสะอาด ครั้งใหญ่กันสักหน่อยละกันนะคะส่วนตำแหน่งความรักค่ะมาดูกันต่อเลยนะความรักเป็นยังไงบ้าง สำหรับความรักสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะวดคำจากหน้าไพ่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสถานการณ์ความรักเนี่ยมันจะหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่น่ารักหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เหมือนกับ คู่ของคุณเนี่ยเขาไม่ชอบแต่คุณยังคงทำซ้ำๆหรือมองในมุมกลับกันนะคู่ของคุณเขาอาจจะมีในเรื่องของพฤติกรรมอะไรที่ตัวคุณนะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะมันเลยกลายเป็นว่าต้องเฝ้าระวังนะพอขึ้นมาเป็นแบบนี้มันเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเฮ้ยเราแบบ เรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กันเกิดขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางลบถึงขั้นที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลาหรือว่าเป็นลักษณะของการที่ ลดสถานะแบบนี้กันเกิดขึ้นนะคะส่วนคนโสดค่ะ คนโสดเป็นไงอ่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคนโสดจะมีคนเข้ามาเขาเนี้ยมาแบบฟ้าผ่าเลยจ้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะจะมาจากไหนช่องทางออนไลน์นะคะแน่นอนนะคะเป็นคนไกลคนต่างประเทศแน่นอนคราวนี้คนนี้เนี่ยที่เขาจะมาคุยกับเรานะคะหรือว่ามาสานความสัมพันธ์กับเราในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีตำหนิคำว่าตำหนิในทางโหราศาสตร์หรือว่าในศัพท์ของหมอดูเราก็รู้อยู่แล้วจะหมายถึงอะไรคนที่เคยแต่งงานมาแล้วหรือคนที่มีลูกติดนะเป็นแบบนี้นะคะความสัมพันธ์อยู่ในทิศทางที่ดีแต่ว่าปิ๊งมองว่าอาจจะยังเชื่อใจไม่ได้เต็มร้อยนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่เหมือนกับซ่อนเอาไว้แล้วก็ไม่ได้บอกให้คุณรู้ก็ต้องดูดีๆเพราะว่าถ้าเกิดคนที่แบบเขาเคยใช้ชีวิตแต่งงานมาก่อนหรือมีในเรื่องของภาระอะไรที่ผูกพันกับคู่เก่าของคุณเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยคุณน่ะรู้นะคะแล้วคุณจะทุกข์เองถ้าเกิดคุณแบบเริ่มรักเขาไปแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันยังดูแล้วปิ๊งมองว่ามันยังคาราคาซังอยู่นะคะสำหรับในเรื่องของความรัก สุขภาพล่ะขอดูสุขภาพสักหน่อย สุขภาพจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสายตานะช่วงนี้อาจจะใช้สายตาเยอะบางคนเล่นโทรศัพท์ตลอดเลย24 ชั่วโมงเว้นไว้อย่างเดียวคือตอนนอนหลับอย่างเดียวที่ไม่เล่นนอกนั้นคือติดโซเชียลมากใช้สายตาตลอดนะคนทำงานที่ต้องใช้สายตาแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีในเรื่องของอาการตาล้าการปวดเบ้าตาหรือว่ามีการตาแห้งตาอักเสบเกิดขึ้นนะคะนอกเหนือจากนี้ก็คืออาจจะมีอันในเรื่องของอาการปวดแขนข้างใดข้างหนึ่งนะคะเกิดจากอะไรล่ะถือโทรศัพท์ไง <laughs> ถือโทรศัพท์ตลอดปวดแขนละนะแต่ว่าใจมันยังสู้มันยังแบบอยากจะดูตลอดก็ ดูแลตัวเองกันสักนิดละกันนะคะเกณฑ์อุบัติเหตุละมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการลื่นการหกล้มเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับทางน้ำนะคะแล้วก็นะคะตำแหน่งในเรื่องของ สุภะในเรื่องของชื่อเสียงนะคะถ้าเกิดบางคนทำงานที่แบบจะต้องเน้นนะคะในเรื่องของชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือมีเกณฑ์ทิศทางแนวโน้มที่ดีอยู่แล้วแต่คราวนี้นะคะ สุภะเนี่ยมันขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของการครบเครื่องถ้าเกิดประมาณว่าเป็นร้านแบบนี้คุณจะต้องมีทุกอย่างเสิร์ฟทุกอย่างนะมันถึงจะมีในเรื่องของโอกาสความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขึ้นมาใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการมูการกราบไหว้หรือว่าการ ไปเช่าบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติมขึ้นด้วยส่งผลดีทั้งนั้นนะคือความมงคลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าในเรื่องของอภินิหารหรือปาฏิหาริย์ที่เราจะเจอนะแต่ความมงคลนะมันเกิดจากการที่ว่าบางทีเราไปบูชามาแล้วเรารู้สึกสุขกายสบายใจมันเป็นพลังบวกก็คิดแค่นี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นอย่างเงี้ยปิ๊งคงไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์แต่เอาเป็นในเรื่องของความมงคลโดยการวัดจากในเรื่องของพลังของเราก่อนนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะคะโน่นนี่นั่นต่างๆนานาอะไรแบบเนี้ยแต่แบบคุณไปด้วยความทุกข์อ่ะ มันก็ไม่ได้เกิดความสิริมงคลทีนี้ความทุกข์นะในเรื่องของการขอหรืออะไรต่างๆแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเวลาตอนที่คุณขอคุณอาจจะไม่มีสติฉะนั้นถ้าเกิดจะเป็นในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการขอพรแนะนำเลยนะคะขอไปเลยหนึ่งข้อเน้นๆอยากได้เรื่องไหนที่สุดนะคะในช่วงเดือนนี้ ส่วนการทำบุญ ง่ายๆทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารได้นะคะหรือว่าใครช่วงนี้เนี่ย เห็นช่องทางต่างๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับอุทกภัยก็คือน้ำท่วมนะคะตามจังหวัดต่างๆแบบนี้เราอาจจะร่วมบริจาคในเรื่องของ อาหารการกินนะข้าวสารอาหารแห้งอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะช่องทางบริจาคก็มีค่อนข้างที่จะหลากหลายเอาแต่ที่คุณแบบรู้สึกถนัดจริงๆหรือคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแบบ ดีรู้สึกดีนะกับองค์กรนี้แต่ว่าที่ปิ๊งบริจาคประจำปิ๊งก็จะมีของคุณบุ๋มปนัดดานะคะที่จะแบบช่วยแล้วก็บริจาคนะคะร่วมบริจาคร่วมสมทบทุนนะคะอยู่เรื่อยๆก็ทำตามนี้ละกันนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนะโอ้โหโชคลาภมันช่างน้อยนิดซะเหลือเกินนะคะสำหรับโชคลาภนะคะก็ดูแล้ว กลางๆอ่ะจริงๆมันค่อนไปทางยากนะ แต่แล้วแต่เอาแบบว่าที่ใจเรารักละกันนะคะเพราะว่าขึ้นมาโชคลาภมันก็น้อยนะอ่ะขอสื่อนำโชคหน่อยสื่อนำโชคจะมาจากไหนสื่อนำโชคจะมาจากสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดคนไหนที่มีน้องหมาน้องแมวอยู่อย่างเงี้ยอาจจะให้เขาลองหยิบกระดาษสักนิดนึงแล้วลองดูว่าเขาจะคาบใบไหนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะแก้ดวงเสริมดวงเนี่ยคือมันจะเป็นในเรื่องของการถูกแต่ว่าเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องแก้ดวงโดยการอะไรไม่ต้องซื้อเยอะค่ะซื้อแค่เล็กๆน้อยๆเอาแค่แบบถูกพอกรุบกริบให้เราชื่นใจเท่านั้นเองนะคะส่วนไพ่เลขนำโชคนะมาดูกันสักหน่อยหนึ่งว่าไพ่เลขนำโชคจะมี เลขอะไรบ้างโอ้ตายละไพ่สรุป อ่ะเดี๋ยวปิ๊งหยิบนะคะ3ใบ ดูซิเป็นแบบไหน 1 3 7นะคะตามนี้เลยนะคะเลขเด่นคือ1 3 7ส่วนเลขรองนะคะก็คือจะมีเลข6และเลข4ค่ะขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ